เตรียมการทำนาปรังนะครับของสุดาฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ มาดูการสับฟางแบบมีน้ำนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับพี่น้องเดี๋ยวสุดาฟาร์มทำให้ดูนะครับ เรามาดูว่า สับตอซังสับเศษฟางที่ข้าวสวยหนาแน่นนะครับพี่น้อง เมื่อสับเสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เราสัก ทั้งน้ำเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน นี่แหละครับเราสับ ตอซังสับเศษฟางนะครับ ในขณะที่มีน้ำ นี่แหละครับพี่น้อง ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูว่าเมื่อ ปล่อยเอาไว้10 วันนะครับ จะสวยขนาดไหนแล้วเศษฟางจะเน่าแบบไหนนะครับเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องหาว่าเราสับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับดูได้นะครับ เป็นการถนอมดินแล้วก็เป็นการสร้าง ปุ๋ยให้ที่นานะครับ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ หากว่าเราทำได้ลักษณะนี้ทุกๆปี ครับพี่น้องดูได้นะครับ ตอนสับเราก็สับในขณะที่ มีน้ำนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเราก็สับ ทั้งเศษฟางทั้ง ตอซังนะครับ คลุกเคล้ากันเป็นดินหมดเลยนะครับทั้งตัดทั้งย่ำทั้งเหยียบ นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ บางคนเมื่อสับแล้วได้ 10 วัน ดินจะเป็นลักษณะไหน พี่น้องไม่ต้องดูนะครับ เพราะเราไม่ต้องเผา นี่แหละครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พี่น้องดูดินใกล้ๆนะครับ ดินเศษฟางที่โดนสับ นี่แหละครับ เน่าเลยนะครับ ไม่เหลือ เน่านะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้เมื่อสับเสร็จแล้วนะครับ 10 วัน ฟางจะเน่าลักษณะไหนนะครับ เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ